สวัสดีครับผมคลิปนี้จะมาทดสอบประสิทธิภาพของโคมไฟแบบวินเทจ UFO นะครับขนาด 10 วัตต์ พร้อมแผงที่มีความกว้าง 23 เซนติเมตรความยาวของแผง 34 เซนติเมตรมาพร้อมรีโมทคอนโทรลโคมไฟตัวนี้ถูกออกแบบมาให้ใช้งานภายนอกทนแดดทนฝน อายุการใช้งานของแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยที่ผมอ่านรายละเอียดดูมัน 5-10 ปีขึ้นไปนะครับวัสดุของโคมไฟเนี่ยจะทำด้วยโลหะผสมอลูมิเนียมอย่างดี ก็คือมันทนความร้อนได้ดีนะครับกันฝนได้ด้วย เส้นผ่าศูนย์กลางของโคมไฟอยู่ที่ 24 เซนติเมตรครับซึ่งผมก็ได้ใช้งานไประยะหนึ่งอุปกรณ์เสริมก็มีปกติทั่วไปนะครับสำหรับโคมไฟโซลาร์เซลล์ก็จะมีพวกพุกแล้วก็ขาสำหรับล็อกแผงไว้กับหัวเสาแบบนี้นะครับ แต่ผมยังไม่ได้ติดตั้งนะผมทดลองใช้ดู 3 วันแล้วถึงทำคลิปนี้ให้ดูนะครับวันแรกก็เปิดปกติสว่างยันเช้านะครับวันที่ 2 ก็สว่างยันเช้าวันที่ 3 วันนี้เมื่อคืนนี้ผมได้ทดลองดูนะครับคือผมชาร์จไว้ในสภาพอากาศที่มันไม่ค่อยมีแดดนะครับในช่วงหน้าฝน ฟ้าก็เป็นแบบนี้แหละครึ้มๆนะครับก็เอาแผงวางตากแดดไว้ประมาณ 6 โมงเย็นครับผมก็ถอดขั้วแผงกับหลอดออกมา ก็เอาไปแขวนไว้เขาจะมีที่แขวนแบบเก๋ๆให้ด้วยนะครับ ที่ผมถอดออกมาจากแผงก็เพื่อดูประสิทธิภาพของแบตเตอรี่นะครับเพราะว่ามันเป็นออโต้ถ้ามีแสงตอนเช้ามันก็จะเริ่มชาร์จอันนี้ถอดออกมาเลยมา test ดูนะครับไม่ให้ชาร์จต่อเอาไปแขวนไว้ที่ จุดที่กำลังก่อสร้างนะครับเพื่อทดสอบดูว่ามันจะสว่างยันเช้าหรือเปล่าความสว่างของแสงก็ถือว่าโอเคครับใช้ได้และที่โดดเด่นที่สุดก็คือมันปรับได้3แสงมีแสง warm white แสงขาวแล้วก็แสงผสมนะครับชอบแบบไหนก็ปรับได้ตามใจเลยบนรีโมทคอนโทรลนะครับสามารถลดแสงได้สามารถตั้งเวลาปิดเปิดได้ก็คือเราไม่ต้องไปทำอะไรมากแค่เอาแผงตากแดดไว้มันจะเปิดปิดอัตโนมัติก็ทดสอบดูทั้งคืนเลยนะครับนี่ก็เป็นความสว่างในช่วง 5 ทุ่มนะครับ ที่ผมตื่นขึ้นมา ผมตื่นมาประมาณ 6 โมงเช้ายังสว่างอยู่นะก็ใช้เวลาไปร่วม 10 กว่าชั่วโมงนะครับอันนี้ผมถอดออกมาจากแผงเพราะว่าจะดูว่าความสว่างจะถึง 7 โมงเช้าไหมจะถึง 13 ชั่วโมงไหมนะครับ ก็มาดูอีกทีก็อย่างที่เห็นครับยังสว่างเหมือนเดิมก็โอเคครับคุ้มค่ากับราคา มันเล็กกระทัดรัดดีแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยความสว่างของ LED 10 วัตต์เนี่ยก็ถือว่าดีเยี่ยมนะครับสำหรับโคมไฟวินเทจผ่านครับตัวนี้ผมเอามาติดไว้ก็หลายตัวนะครับในสวนก็มี 2-3 ตัวแล้วเพราะว่ามันไฟดับบ่อยมันช่วงหน้าฝนด้วยนะครับและที่สำคัญมันไม่ได้เสียค่าไฟมันใช้พลังงานฟรีกับโคมไฟวินเทจโซลาร์เซลล์ขนาด 10 วัตต์หากสนใจอยากทดลองใช้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับก็ลองเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมดูก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาครับกับโคมไฟวินเทจโซลาร์เซลล์สวยงามสว่างมากกว่า 13 ชั่วโมงจากการทดลองใช้จริงขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมผลงานกันมาตลอดสวัสดีครับ